วันนี้ผมเซนโซเซคนเดิม แต่ไม่ได้มาพากย์เกมเหมือนเดิม มี เอฟ ซี ของเราคนหนึ่งหรือว่าน้องที่เล่นด้วยกันนะ น้องแม็ก Meowmeow TH ที่เล่น จี ที เอ วี มาด้วยกันนี่แหละ ไปเรียนที่จีน แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็กลับจากจีนมา โดยที่เขามีของฝากมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งของฝากของเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อยู่ในกล่องตรงนู้น กล่องนู้น เป็นกล่องที่ใหญ่มาก แต่น้ำหนักของกล่องมันอยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปดสี่ กิโลกรัม นี่นี่เป็นนี่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในกำลังใจเลยนะที่ส่งมาให้บอกว่าโหยินดีมากขอบคุณมากเลยนะสำหรับเจ้ากล่องนี้นะฮะ ตกลงมันคืออะไรวะ วัตถุระเบิดปะวะ หรือว่าต้องเป็น sex toy มันต้องเซอร์ไพรส์ใช่ไหมแต่ก่อนที่เราจะเปิดกล่องนี้ได้นะครับ เราต้องมีการเตรียมความพร้อมแป๊บหนึ่งนะฮะ
หนาวเหรอ
เปล่า เดี๋ยวมันระเบิดใส่หน้าอะไรก็ไม่รู้
แล้วใส่เสื้อแล้วใส่เสื้อตัวนี้นี่คือคุ้มครองได้
อ่าเน่
ชัวร์
ชัวร์เนี่ยแหละ พร้อมละ เราจะไปเก็บกู้วัตถุระเบิดกันนะฮะวันนี้
โหสุดยอด
อุปกรณ์ในการเปิดของเราครับ อาวุธเราพร้อมมาก
อะไรคะอันนั้นอะ
ไม้แขวนเสื้อเฮ้ยก็ต้องมันต้อง create มากมีคนถึงจะจำได้เนี่ย อาวุธใน พับจี ที่แบบมันเป็น character ของเขาคือกระทะใช่ไหมของเราไม้ไม้ไอ้เนี่ยแหละ <coughs> ของฝากจากจีนมาวันนี้ก็เนี่ยนะ น้องเขาหวังดีเราก็นั่นแหละ เราก็ยินดีรับของของเขานะ
นะอันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
ฮะก็เดี๋ยวจะแกะเชือกออกก่อน เราต้องแกะเชือกออกก่อน เราถึงจะสามารถเปิดดูได้ว่าข้างในมันมีอะไร
อ๋อที่ใส่ชุดเนี้ยหน้ากากคือกลัวเชือกกระเด็นใส่
นะ เรามีการเซตยูนิฟอร์มที่แบบว่าเราเชื่อมั่นมากว่าของน้องเขาต้องแบบดีมากแน่นอน
งอ
อ่า
อ่าลองเปิดลองเปิดดู
อืม
ดูดูดู
อืม อืม
ของง่ายๆไม่ชอบ
เปิดยากเปิดเย็นจังวะเฮ้ย
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะ
นี่จะแพ็คอะไรกันขนาดนี้เนี่ยฮะ
นี่คุณเสียงดังในยามดึกนะคุณเซนโซเซ
ฮะ แพ็คอะไรกันขนาดนี้ฮะฮะจับไม่ออกเลยเห็นไหมต้องต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคต้องบิดก่อน
บ้าเป็นไขควงเหรอ
โอเค รอดูเปิดได้แน่นอน
<laughs>
แม็กคือแบบหวังดีอ่ะพี่ก็ยินดีนะแต่แบบไม่น่าจะแพ็คอะไรที่มันยากขนาดเนี้ยพี่เปิดไม่ได้เนี่ยเห็นไหมแม็ก
แม็กแม็กอย่าไปถือสาพี่เซนเขานะ
เออนี่มันเปิดยากไปนะเนี่ยพี่พูดจากใจเลยเนี่ย
แม็กแม็กพี่เซนเขาเป็นบ้า
แล้วจะแกะยังไงเนี่ยแก้ปมเชือกได้ไหมอ่ะแก้ปมก่อนแก้ปมเชือกก็พอจบแล้วเนี่ยเฮ้ยแม็กแม็กมัดมันยากเกินนะเนี่ยมันแกะไม่ได้แม็กโอ้โห
โอ้แม็กรู้สึกผิดเลยเนี่ย
อ้าวอ้าวออกแล้วเหรอ
อุ้ยมันมันมันง่ายขนาดนั้นเลยอะ
เออเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่แม็กขอบคุณมากแม็กพี่ได้รับของละเนี่ยพี่ได้รับของละพี่เล่นให้ดูด้วยอ่ะ
สุดยอดอะ โอ้โห โคตรมีประโยชน์นะอ่ะ
โอ้ โหสุดยอดเอออ่าดีนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหแม็กสุดยอดแม็กขอบคุณมากพี่ชอบมากเลยเนี่ยของฝากจากจีนเนี่ยโอ้โหอุ้ย
งอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่อะไรอันนี้อะไร
ไม่มีมือแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ยพี่ชอบมากเลยของฝากจากจีนทุยไม่ใช่ละนี่ของจริงมันอยู่ตรงนี้ แม็กบอกว่าแม็กก็ส่งของอย่างเงี้ยให้คนในทีมเหมือนกันส่งให้นกแล้วก็บอกเนี่ยของที่ส่งให้นกอ่ะใหญ่กว่านี้อีกของพี่เนี่ยถือว่าเบาพี่ก็มานั่งพิจารณาดูว่าเฮ้ยของนกมันใหญ่กว่าพี่จริงเหรอวะของพี่ก็เก้านิ้วแล้วนะ
บ้า
เออ
เขาหมายถึงของที่ส่งมาให้
อ้าวเหรอโทษทีมาแล้วอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวติดฝั่งนี้
อะไรอะอยากรู้อยากรู้อะ
ไม่ได้หรอกนี่ไง อาวุธนี้สามารถใช้ได้จริง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโผล่เห็นไหมเห็นไหมไม่เสียแรงว่ะ
เปิดเร็วเปิดเร็วจะเปิดยังจะเปิดยังระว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 ังเดี๋ยวเราก็บาจีตามไปด้วยไหม
เตรียมพร้อมสาม
นับนับก่อนนับนับนับ
สอง หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โหของกินเพียบเลย
เฮ้ยอะไรอะ
มีอะไรบ้างไหนดูสิ
คุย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 นี่คุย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 
ดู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 คุยคุยคุย
ขนมแม่
โอ้โห
เฮ้ยตัวเองคลิปนี้มันต้องเป็นคลิปเขาแล้วแหละ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีนี่ด้วยอุ้ยแอลกอฮอล์เฮ้ย
อะไรอะไร เฮ้ย noodle noodle โหพรุ่งนี้เอาไปกินที่ทำงานได้ไหมเนี่ย
เออเฮ้ย โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เฮ้ยนั่นอะไรอะข้างล่าง
อะไรอะอะไรอะเหมือนตีนไก่เลย
เอาแปลไม่ออกด้วยภาษาจีน
ยูยู
ต้องให้แม็กแปลอ่ะ
เฮ้ยจิ้มจิ้มดูมันเหมือนกระดูกเลยน่าจะตีนไก่ตีนไก่ดองมะ
ไหนไหนใครได้ใครได้ภาษาจีน ใครใครได้ภาษาจีนมั่ง
อือฮึ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรอีกบ้างอุ้ยสตรอเบอรี่ โอ้กินได้เป็นเดือนเลยเนี่ย ยอดแล้ว
พรุ่งนี้ก็หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหแม็กพี่ขอบคุณมากเลยโอ้ใหญ่ดีจริงๆเนี่ยพี่ชอบมากเลยของฝากเนี่ยขอบคุณนะแม็ก
<laughs> ได้เอากล่องไปเลยนะเดี๋ยวเขาเอาขนมไป
เดี๋ยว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 เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะแม็กคงไม่เอาอาหารแมวให้พี่ด้วยใช่ไหมอาหารแมววะเหมือนปลากระป๋องเลย
สีเหมือนปลากระป๋อง
อาจจะเป็นปลาหางนกยูงก็ได้
โอเค โอเคอะอร่อยอะไรก็ไม่รู้แต่ก็อร่อยดีกลิ่นเหมือนไอ้เนี่ยหอยลายกระป๋องอะ
เออใช่ใช่ใช่กินเหมือนหอยลายกระป๋อง
ถ้าใคร
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าตอนนี้ลาไปกินขนมก่อนละกันนะทุกคนใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย